สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 30 เมษายน 2568 ใกล้เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาเดินทางนะครับมาหาปู่ที่ทุกคนรอคอยนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วท่านผู้ชม บรรยากาศวันนี้แดดร้อนพี่น้องนะครับ มื้อวานถือว่าโชคดีท่านผู้ชม มื้อวานเดินทางไปงานบวงสรวงนะครับ บรรยากาศครึ้มทั้งวันก็ถือว่าโชคดี แต่ว่ามื้อนี้กลับมาร้อนนะครับท่านผู้ชม พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องออกเดินทางทุกวันพี่น้องนะครับ จะพ้อกันยามมื้อแลงนะครับ ตอนเย็นที่บ้านนะครับผม ครัวบ้านเจลอตเตอรี่ ครัวหมูลงโปงเปงนะครับ พ้อกันยามมื้อแลง เพราะว่าช่วงกลางวันนะครับ บ่าวเฒ่าออกเดินทางทุกวัน มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับ ปู่ที่ทุกคนรอคอยนะครับ งวด 87 นะครับ งวดนั้นปู่ให้ 78 มา 87 นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ เข้างวดเว้นงวดนะครับผม มีงวดเข้างวดหลุด เอานะครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับ พามาชมมาฟังนำกันนะครับ ปู่ที่ทุกคนรอคอย งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ หามักหาชอบถูกใจได้อพี่น้องเด้อ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ฮ้อนบ่ปู่มื้อนี้
ฮ้อนเนี่ยนิดหน่อย
มื้อวานมื้อก่อนลมแฮงบ่ปู่ มื้อวานมื้อก่อน
ลม
มาทางนี้ลมอยู่ที่ปู่ ฝน
ลมอยู่ บักม่วงหล่นหมด
บักม่วงปู่
เสียดายนะปู่
บักม่วงในวัดปู่ร่วงพี่น้อง
โอ้ย เสียดาย
หล่นเต็มเลย
แต่ว่าบ่สุกอยู่ดอกเว้ย
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ เข้างวดเว้นงวดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวด 87 ปู่ให้ 78 มา 87 งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับ เอาไหมนะปู่เนาะ
เอาไหม
มาฮอดมาถึงแล้วก็มาฟังมาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมนะครับ
ธรรมดาละ
ครับ งวดเข้าก็คือเข้าตรง
ๆ มีเข้ามีหลุดคือเขาว่าบ่
เข้างวดเว้นงวดอยู่ท่านผู้ชม ก็ถือว่าแม่นของปู่อยู่
บ้าน วันแรงงานที่บ้าน
ครับ ออกวันที่ 2 ปู่ ครับ 2 พฤษภาคม 2568
เอาย้ายไปเห็นบ่
ครับผม สัญจรอยู่กรุงเทพฯนี่แหละครับ
บ่ไปไกลดอกติ
บ่ไปไกลครับ เอามาเบิ่งนำกัน ปู่จะเน้นให้ตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณท่านผู้ชมนะครับ
คำนวณ
มีเลขสูตรคำนวณ
พอได้อยู่ได้กินนำมันอยู่
ถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจก็จั่งหาลอตเตอรี่พี่น้อง
มันออก 22
227 ปู่
ว่ามัน 224 บ่แม่นตัว
<laughs> อันนี้เป็นสูตรแนมท่านผู้ชมนะครับ เลขท้าย หามักก็จะไปหาหยิบจับเลขท้าย เลขท้ายสามตัว 339 ปู่
งามแต่ว่า
สูตรนี้บ่าวเฒ่าฮู้เด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยเพิ่ม 1 หลักสิบเพิ่ม 1 หลักหน่วยเพิ่ม 2 แต้มนะครับ
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ครับผม ปูก็จะมีสูตรสี่ทิศ แล้วก็สูตร
แม่งเบิ้ลเลย
สูตรสี่ตัววิน
เบิ้ลเจ็ดเลย
โอ้ 777 งามเถอะปู
777 เลย
อันนี้เป็นสูตรแนมนะพี่น้องเด้อ สูตรแนมเลขท้ายสามตัว เฮามักชุดใดหางใดก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ อันนี้ปูเฮ็ดเป็นสูตรมาให้เบิ่ง ก็จะลงท้ายด้วย 227 ท่านผู้ชมนี่นะครับ สูตรปูคือหลักร้อยเพิ่มหนึ่ง หลักสิบเพิ่มหนึ่ง หลักหน่วยเพิ่มสอง ครับ ตัวยังไงปู ครับ
เลยบ่
บ่ เขียนใส่สายาปูนี่ให้นะครับผม
เดี๋ยว
<laughs> เอาสูตรสี่ทิศไปก่อนที่ปู สูตรสี่ทิศก็ลงท้ายด้วย 77890 โอ้ งามงาม สูตรสี่ทิศ ผู้ใดมักสี่คู่หน่อยๆ คู่กันนี่แหละ สูตรสี่ทิศนี่แหละ
ห้ามสุยนะวันนี้ติ
ห้ามสุยมาตรงๆนะปูนะ <laughs> งวดที่แล้วสุยอยู่ท่านผู้ชม แต่งวด 87 นี่ให้ 78 มา 87 ปูก็ย้ำว่ากลับตัวไว้นำ ปูเขียนใส่ไอ้นี่นะปู
มันสิลืมติ
ครับ 2 พฤษภาคม 2 พค ก็ได้ปู
2 พค
68 นี่ปูเขียนให้ตัวใหญ่เลยบาดนี่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ดอกปู เพิ่นว่าถ้าตัวน้อยมองบ่เห็น 68 ปู ใส่สายาปูนำปู ปู่ 05 ท่านผู้ชม ปู่ที่ทุกคนรอคอย ปู่ 05 เอา สี่ตัววินเนี่ยปู
สี่ตัววิน
สี่ตัววินเอาตัวใดกับปูบวกกัน
สี่
เอา 7 บวกหลักหน่วย ขามมาปูวันนี้เฮาก็ไล่มา 12 1234 ก็ได้ หรือ 1245 สิบ่ปู
คันเฮาบ่เว้น เว้นกัน เฮาเว้นสามเฮาก็เอาสี่
อันนี้บ่เว้นบ่ปู
เฮาบ่เว้น
อันนี้เขียนวินใส่ในน้ำเนี่ยปู
อันนี้วิน
สี่ตัววิน ผู้ใดมักชุดวินก็วินกันเอาในนี่ นะครับ จะเป็น 1245 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าปูเอาสูตรนี้ บ่ขามบ่ปู เอา 1234
เออ ขามก็เป็น 2425 กันเอาสี่ใส่
เอาถ้าขามก็จะเป็น 1245
เออ
ก็จะเป็น 1415 2425
เออ นั่นล่ะ
ครับ
มันสิไปจังซั่นล่ะ
ปูบ่ขาม เอาจับคู่สองตัวปู
จับคู่
ครับ
จับคู่มันก็สิมา
ตัวยังไงได้อปู
มานำกันดีแค่ 71 นี่
ครับ
71 14 ใส่ เอาหารมาเนาะ มาก็แล้วไป
71
53 65นี่น้องอ้ายเอามากอยู่นี่
ครับปู มักกระจับเลยปู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 77 77 มาเจ็ด จับลงนี่มันเบิ้ล โอ้ หนึ่งก็มาเสียมอีกกับนี่
ครับ
เอาแม่น 89 เลยเนาะ เด็กอันนั้นรถ 15
ครับ ต่อเลยปู
71 72 73 03 04 47 48 เพียก็ออกมาสิดี
ครับ เอาบ่เป็นหยังปู อันนี้ถ้าผู้เพิ่นมักนี่เพิ่นจับเอา
เจ้าใส่เอาเนาะ
ครับปู แต่ว่าปูจับ 17 ไปให้แล้วพี่น้อง ครับ
71 72 จับใส่ซุมนี้นำนะ มันหลัก 91 ก็งามอยู่
ครับ
91 03
ครับผม
15 เอาไป
อันนี้ค่ะ 15 ปูเขียน
ปูเขียนแล้วครับผม
เขียนแล้วบ่
ครับ
เขียนแล้วค่ะ
ครับผม
41
41 ครับ 41 ก็เข้าตรงนี้พอดีปู
เข้าแล้วเนาะ 65 56 39
เอาคือเป็น 34 แล้วปู
เอากลับเอา <laughs> โอ้ย กลับเอาว่าซั่น ปูมันมาจังจังซี่เนาะ เอาไหม 39 เนาะ
ครับผม
มันก็ไม่อยู่ดอกนี่ นี่มันเข้าดีอยู่เนาะ
ครับ เข้า 34 ที่ปู
มันเข้าวินอยู่แม่นบ่ล่ะ
เออ เอาท่านผู้ชม
สามตัวบ่บัดนี้
ครับ
41
41 อีกคู่บ่ปู เอาท่านผู้ชม
มันก็เข้าดีอยู่เนาะ
เข้าชุดวินปูว่า เดี๋ยวปูจังจะ
โอ้ นี่ก็มีเนาะ
ครับ ปูจังจะวงให้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ สามตัวบัดนี้ปู
15 25 สามตัว สามตัวเอา 753 653 มันสิบาตัวนี้คือตามสูตรตัวนี้ มันจะเอาตัวนี้ไปเป็นหลักร้อย 753
ใช้อีกแถวหนึ่งก็ได้ปู ใช้ทั้งผีปู ครับผม
เอาตัวนี้เป็นหลักร้อยตัวเนาะ เพราะว่าสังวาสมัน
เอาตัวที่ปูมักเลยครับ
มันสิบาง มันสิ
ปูมักตัวไหนลงเลย
ตัวนี้มาเป็นหลักร้อยใส่ตัวนี้ เอาคันมันเข้าสามตัวว่า 753
ครับ
ลงไปอีกหามันลงก็เอา 752
52บ่มีที่ปูในนี่
หามันลง หามันลงแต้ม 151 52หามันขึ้นมันลงก็เจียว 71 471 อะไรก็เจ้าโง่ 14 04 553 53 52 โอ้มาที่นี่53 52นี่ก็เลย เอา553 6 5 6 6 5 7 7 7มาขัน เอาตัวนี้เนาะ มันสิมาส่วนนี้มันสิขึ้นไปส่วนนี้เท่านี้เลย มันมาในส่วนนี้ 3 2 7
27ตัวเก่าตัวปูนะตัวที่ปูเอ
จังหวะตัว
<laughs> เออ
27 3 9 3 4 โอ้ยบอก12เราเป็นยังไง15 11 12คือเราเป็นยังไง มาสีก็ได้ดิ นี่มา 70
70ติปู
หามันบ่อนก็มาเป็นศูนย์ก็ได้นี่
เออเอาท่านผู้ชม
นี่470มาสีมีดิเตรียมออกมาสีมี
ครับ
เอาสรุป คาถา มีกันมีเกินละเนาะ
ครับ
มันไหลมันไปตัวเองไหลยังงง
เขียนเลยปู
รวยทั้งตัวบัน รวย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  วันที่2ที่มันออกบ่ตรงมือเนาะ
ตรงมือแล้วครับปู
วันแรงงาน
เพราะว่าออนออกทุกปีครับผม
ออกคือเก่า
ครับมันออกทุกปีก็ออกวันที่2นี่แหละครับผม
ก็หยุดอยู่แล้วแม่นบ่
ครับผม
เอา
เอาวงตัวไหนปู
วงตัวไหน
เอานี้ครับเอาตัวนี้ครับ
วงตัวไหน วง53นี่ครับ
ครับ
ยุบ 53 53 71มันมานำกันอยู่บ่ เลขขีดเขาขีดนี่เนาะ บ่มากเป็นเลขหลักออกใส่ซุมนี้เท่านั้น 71 72 73 เอา มาหลักหนึ่งก็ใส่หลักหนึ่ง
ครับ
ใกล้ 89 นี่ละ เลขมงคลนี่ละ เอา
เอา ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับ ชุดสองตัวก็จะหลายคู่แน่ งวดนี้นะครับ ผู้ใดมักสูตรสี่ทิศปู่กะ 71 28 04 39 นะครับ ผู้ใดมักสูตรสี่ทิศก็ตรงกัน 39 ตรงกันกับสูตรนี้ของปู่นะครับ 39 นะครับ ปู่ก็มีจับมาให้ 39 นะครับ
339
หรือผู้ใดมักสี่ตัววินนะครับ 1 2 3 4 จับวินเอา 13 14 23 24 ท่านผู้ชมนะครับ ชุดสองตัวพี่น้องปู่จับให้ 71 53 89 15 91 03 ที่จริง 34 นี่ปู่ว่าจะเขียน 39 พี่น้องได้เป็น 34 ปู่ว่าเอากะว่าในนี่ก็มี
เลขลงกันนั่น
34 39 41 นะครับ เอาปู่วงกลมให้สองตัว 53 กับ 15 นะครับ ชุดสามตัว 753 471 อันนี้ 470 ท่านผู้ชม ปู่เน้นคักๆ คือ 753 หรือผู้ใดมักสูตรนี้พี่น้องนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่เป็นสูตรสามตัวแนมนะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมหามักหาชอบก็จั่งหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับ หลายคู่แน่พี่น้อง เอาตัวที่ปู่เน้นให้นะครับ อันนี้หาลอตเตอรี่ไว้ได้เผื่อได้รางวัลใหญ่ท่านผู้ชม
ซุมนี้เป็น
นะครับ ชุดสามตัว เอานะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับ สวัสดีครับ